ทุกท่านเข้าสู่รายการ THE หรี่ Report กับดิฉัน สุมิตาตริยะเมธานนท์
และดิฉันสรินภาดาเศรษฐาพัทรานนท์ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ชาวสวนบักเล็บแมวจังหวัดศรีสะเกษต่างดีใจหลังจากที่ราคาบักเล็บแมวพุ่งสูงเหมือนบั้งไฟแล้ว
ผู้ประกอบการร้านไอติมจัดโปรโมชั่นซื้อไอติมแถมไม้ เพื่อเป็นการตอบแทนและสมนาคุณลูกค้าทุกท่าน
เปิดตัวผลิตภัณฑ์ยาทาแก้ปวดสูตรใหม่ตราเบลโล ปวดที่ขาทาที่แขนหายต้องเบลโล
เกิดเหตุไฟลุกไหม้ทุ่งหญ้าเป็นบริเวณกว้าง ในเหตุการณ์พบราษฎรใจดี หาบน้ำสกัดต้นเพลิง ก่อนที่นายศรีมีหมาดลุกจะวิ่งเข้ามาชกหน้า พร้อมกับตะโกนว่ามึงสิมารับเองยากปวดจะมาสุดวงหัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก มิตรเทียมประกันภัย คุณภาพอย่างแย่ ดูแลอย่างใคร่ใส่ใจอย่างหมาแต่ราคาเป็นกันเอง
ร้านอาหารกระทิงเลยแซ่บนัวอร่อยต้องกระทิงเลย
สามารถติดตามเราได้ที่ www.vain.gum.com
และสามารถส่ง SMS มาร่วมสนุกกับเราได้ที่ 212 224 236 และ 248
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ